นางเอกไปรอที่สระน้ำแต่พระเอกยังไม่ตามไป องค์ชายจึงมาช่วยพูดและบอกว่า นางเอกชอบพระเอกมาก ถ้าพระเอกไม่ไปเขาจะไปเอง ที่สระน้ำนางเอกโรยกลีบกุหลาบเพื่อสร้างซีนโรแมนติก จนขุนนางคิดว่าเธอคงจะจับพระเอกปล้ำจึงบอกเธอว่านี่เป็นครั้งแรกของพระเอกอย่าทำให้เขาตกใจ ด้านพระเอกเขายอมไปที่สระน้ำและมีการมาวิดพื้นเพื่อฟิตหุ่นก่อน เขาลงสระน้ำไปหานางเอกที่รออยู่ ซึ่งเธอคิดว่าพระเอกคือเจียเฉิงจึงบอกเขาว่าเรากลับบ้านด้วยกันเถอะ และที่นางเอกทำแบบนี้เพราะเธอคิดว่าพระเอกคือเจียเฉิงที่หลุดมิติเข้ามาพร้อมเธอ ถ้ามายังสระน้ำที่เดิมก็จะทะลุมิติกลับไปยังโลกปัจจุบันได้ แต่สุดท้ายเธอได้เห็นว่ามือของเขาไม่มีรอยแผลเป็นเพราะเขาไม่ใช่เจียเฉิง นางเอกผิดหวังมากและต่อว่าพระเอกว่าเป็นพวกลามก เธอโมโหเดินออกไปทิ้งให้พระเอกยืนงงกับท่าทีที่เปลี่ยนไป นางเอกออกจากวังและพยายามหางานทำแต่ก็ไม่มีที่ไหนรับ เธอไม่มีตังกินข้าวและไม่มีที่นอน จึงเดินไปเรื่อยเปื่อยจนผ่านหอนางโลม แม่เล้าเห็นหน้าตาเธอสวยงามจึงชวนไปทำงานด้วย เมื่อนางเอกรู้ตัวว่าคืองานอะไร เธอจึงคิดจะหนี แต่แม่เล้าให้คนมาขวางไว้ นางเอกถูกพามาแปลงโฉมและฝึกเอาใจผู้ชาย ขณะนั้นมีลูกค้าโวยวาย แม่เล้าและนางเอกจึงรีบเข้าไปดู เมื่อไปถึงก็พบว่าลูกค้ากำลังอาละวาดด้วยความเมาและให้ไปตามคนที่สวยที่สุดมา แม่เล้าจึงให้นางเอกไปดูแล แต่นางเอกกลับปาเหยือกเหล้าทิ้งและยังตบหน้าลูกค้า ลูกค้าหัวเราะชอบใจและรีบอุ้มเธอเข้าห้อง ลูกค้าไล่ปล้ำเธอแต่โดนเธอใช้ไฟช็อตจนนอนชักดิ้นชักงอ และสุดท้ายนางเอกก็โดนไล่ออก เธอไม่มีที่ไปจนต้องมานั่งกับขอทานและแย่งอาหารเขากิน วันต่อมานางเอกบังเอิญได้พบว่ามียายแก่คนหนึ่งถูกกล่าวหาว่าขโมยถั่ว เธอจึงรีบเข้าไปช่วย แต่พวกชาวบ้านบอกว่ายายแก่คนนี้ซึ่งเป็นชาวราศีคนแบกงู ชอบขโมยของเป็นประจำสมควรตีให้ตาย นางเอกทนไม่ไหวจึงเถียงกับพวกชาวบ้านเสียงดังและพายายแก่หนี พวกชาวบ้านเข้ามาห้ามจนตะกร้าถั่วหล่นกระจาย เหตุการณ์เป็นไปอย่างวุ่นวาย นางเอกเหยียบถั่วและลื่นล้ม ทันใดนั้นฮ่องเต้ก็เข้ามา แต่เขากลับเบี่ยงตัวหลบทำให้เธอกระแทกพื้นอย่างแรง นางเอกโมโหมากจึงเข้าไปต่อว่าและทุบตีเขา แต่ถูกองครักษ์ห้ามไว้ และพระเอกยังคิดว่าที่เธอก่อเรื่องวุ่นวายเพราะอยากให้เขามาสนใจ จึงให้องครักษ์จับตัวนางไป นางเอกรีบวิ่งหนีจนเจอกับท่านอ๋อง ซึ่งในวันนี้เป็นวันแข่งประลองของเจ้าราศีโดยแบ่งเป็น4ธาตุ พวกเขาจึงเดินทางไปสนามประลอง พระเอกสั่งให้องครักษ์จับตัว แต่ท่านอ๋องประกาศว่าใครกล้าแตะผู้หญิงของเขา เขายังท้าทายว่า ให้ทีมพระเอกสู้กับทีมของเขา ผู้ชนะจะได้เข้ารอบและพาตัวนางเอกไปได้ โดยทีมท่านอ๋องส่งใต้เท้าพัดมา และทีมพระเอกส่งท่านอู่ไป แต่พวกเขาต่อสู้กันในดวงจิต พระเอกให้ใต้เท้าเหมยทำนายว่าใครจะชนะ โดยใต้เท้าเหมยเป็นเจ้าราศีพฤษภที่มีพลังวิเศษคือคำนวณสถิติ แต่เมื่อมีนางเอกอยู่ทำให้ใช้พลังวิเศษไม่ได้ ใต้เท้าจึงทูลไปว่าท่านอู่จะชนะ แต่สุดท้ายฝ่ายท่านอ๋องกลับชนะไป นางเอกแลบลิ้นกวนประสาท ส่วนท่านอ๋องจับมือเธอไปต่อหน้าพระเอก ที่สนามประลองทีมธาตุน้ำซึ่งมีผู้นำคือองค์ชาย ได้มารอที่สนามเพื่อแข่งกับทีมธาตุไฟของท่านอ๋อง ซึ่งมีผู้นำคือแม่ทัพชู โดยองค์ชายอยากสร้างความน่าเกรงขาม จึงมาเก๊กท่ารอตั้งแต่เช้ายันมืด แต่สุดท้ายทีมธาตุไฟก็ไม่มา เพราะพวกเขาดันจำวันผิด จึงมานั่งดื่มเหล้าอย่างสบายใจ และสุดท้ายพวกเขาจึงถูกปรับแพ้ ทีมธาตุไฟมาสารภาพผิดกับท่านอ๋อง ท่านอ๋องโมโหและสั่งลงโทษให้โบย20 ไม้ ด้านทีมพระเอกเขามาขอโทษที่ประลองแพ้และทำนายผิด แต่พระเอกไม่ต่อว่าเพราะการประลองต้องมีแพ้มีชนะ ขณะนั้นขุนนางมารายงานว่า พวกราศีคนแบกงูที่คลุ้มคลั่งกลับหายตัวไปกันหมด ถ้าปล่อยให้หลุดไปในเมืองจะเกิดเรื่องวุ่นวาย พระเอกจึงสั่งให้จับตัวกลับมา แต่กำลังทหารอยู่ในมือของท่านอ๋อง พระเอกจึงส่งคนไปแจ้งเขา สำหรับตอนที่ 7 ก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านอ๋องจะยอมช่วยหรือไม่ และเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป ติดตามได้ที่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ